안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง Blackpink กันนะครับในตอนนี้นั้นเนี่ยมีข่าวดีมากๆเลย จากทาง GRAMMY นะครับได้มีการออกมาบอกเลยประกาศออกมาเลยว่า Blackpink กับอัลบั้ม BORN PINK นั้นเป็นอีกหนึ่งใน 10 อัลบั้มที่ทุกคนนั้นควรจะต้องฟังในเดือนนี้ แล้วก็จะต้องฟังให้ได้อย่างแน่นอน ในเว็บไซต์ Grammy Awards นะครับได้มีการเขียนคอลัมน์ขึ้นมาเป็นการพูดถึง 10 อัลบั้มของศิลปินทั่วโลกนะครับที่แฟนๆเนี่ยควรจะต้องฟังและห้ามพลาด 1 ใน 10 นั้นเนี่ยก็มี Blackpink ด้วยนะครับที่ทาง Grammy Awards นั้นได้พูดถึงแล้วก็บอกว่า BORN PINK จาก Blackpink นั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มเลยที่แฟนๆทั่วโลกนั้นไม่ควรจะพลาดที่จะฟังในเดือนนี้ โดยทาง Grammy นะครับได้บอกว่า 10 must hear new albums out this month Blackpink Noah Cyrus Romeo Santos Santiago and more นอกจากจะมีคำว่า and more แล้วนะครับ Blackpink เนี่ยยังเป็นชื่อของศิลปินคนแรกเลยที่ทาง Grammy เนี่ยได้พูดถึงในเนื้อหาข่าวนี้ นอกจากนั้นเนี่ยยังมีการเขียนรายงานเพิ่มเติมด้วยนะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้นั้นเป็นอะไรที่เหมาะมากๆที่ทุกคนควรจะฟังเพลงจากศิลปินเหล่านี้ และยังบอกด้วยว่าการกลับมาอีกครั้งของราชินี K-pop Blackpink กับอัลบั้มใหม่ของพวกเขา BORN PINK อยากให้ทุกคนได้ติดตามแล้วก็ได้รับฟังรับชมอัลบั้มนี้กัน Grammy Awards นะครับได้บอกว่าในวันที่ 16 กันยายนนี้ไม่ว่าคุณนั้นจะเป็นคนที่ติดตามหรือว่าเชี่ยวชาญในวงการ K-pop มากหรือน้อยขนาดไหน คุณนั้นไม่ควรพลาดอัลบั้มใหม่ของ Blackpink นั่นเป็นเรื่องใหญ่และเรื่องสำคัญมากๆที่ทุกคนควรจะรอฟังแล้วก็รอดูอัลบั้มนี้ ใครๆก็รู้ว่าอัลบั้มของ Blackpink นั้นได้รับการคาดหวังอย่างสูงขนาดไหน ดังนั้นไม่ควรที่จะพลาดเลยกับอัลบั้ม BORN PINK ที่จะปล่อยออกมาในวันที่ 16 กันยายนเรียกได้ว่า Grammy Awards นั้นเนี่ยเขายกให้ Blackpink นะครับเป็นราชินีของ K-pop แล้วก็บอกว่าอัลบั้ม BORN PINK ของ Blackpink เนี่ยเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่จะปล่อยออกมาในเดือนกันยายนนี้ที่ทุกคนนั้นไม่ควรพลาด แฟนๆทั่วโลกควรจะรอแล้วก็ติดตามอัลบั้มของ Blackpink BORN PINK นี้ให้ดีๆ และนี่ก็คือคำยืนยันจากทาง Grammy Awards แล้วนะครับว่า BORN PINK จาก Blackpink นั้นต้องติดตามห้ามพลาด ดังนั้นเนี่ยเกาะขอบจอรอกันเลยนะครับในวันที่ 16 กันยายนนี้ ตั้งใจฟังทุกเพลงของ Blackpink ใน BORN PINK กันให้ดีๆ เพราะนี่คืออัลบั้มที่ปังที่สุดของเกิร์ลกรุ๊ปในปีนี้ และสื่อทั่วโลกเนี่ยต่างจับตามองแล้วนะครับว่าการกลับมาอีกครั้งของอัลบั้มเต็มชุดที่ 2 จาก Blackpink นั้นจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน ในวันที่ 16 กันยายนนั้นเนี่ยทางเราไม่พลาดแน่นอนนะครับที่จะมาอัปเดตเรื่องราวของ Blackpink BORN PINK แล้วก็เพลงใหม่ของสาวๆ Blackpink ให้ทุกคนได้ติดตามรับทราบกันสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวที่ทาง Grammy นั้นได้มาพูดถึง Blackpink แล้วก็ยกให้ Blackpink Pink Venom เป็น1ใน 10 อัลบั้มของเดือนนี้ที่จะต้องฟังแล้วก็ห้ามพลาด ใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของเรากันไว้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง